พูดถึงว่า วันนี้วันดีหลายๆคนเนี่ยเวลาไปหาของไปหาเลขหาหวยอะไรเงี้ยก็ไปตามที่ต่างๆนะคุณเคยไปไหม
เคยสิเขาบอกว่าดวงคนเราจะดีดวงเราจะปังนะเก่งอย่างเดียวไม่พอนะคะต้องมีสายมูนะคะมาช่วยด้วยนะคะบางทีเนี่ยเราก็คิดนะว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้นะคะมันทำไมแบบว่าเหมือน
เออแล้วเป็นไงบ้าง เออ เออ อืม อืม
ไม่โชติช่วงชัชวาลเราก็ต้องไปมูไปไหว้พระไปทำบุญนะคะเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต
เออ ถูกต้องมันต้องมีครูบาอาจารย์
ถูก
แต่คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยขับรถไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็ไปสะดุดไปหยุดตรงนั้นพอดีแล้วก็ลงไปเพื่อจะถ่ายรูปแล้วก็ไปเจอกิจกรรมต่างๆพอดีเดี๋ยวไว้ฟังกันดีกว่านะครับเอาอย่างนี้ก่อนคุณนิวจำน้องนิวได้ไหม
น้องนิว
นิวจิ๋วนิวจิ๋ว
นิวจิ๋ว
นิวนภัสสรไง
อ่า
โอดนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยอย่างที่ผ่านมากระแสเศรษฐกิจโควิดเนี่ยนางบอกว่านางลดค่าตัวไป 50% แล้ว ก็ยังแทบไม่มีคนจ้างนะครับ
อืม
ล่าสุดนะครับบอกว่าพอไม่มีคนจ้างเนี่ยเข้าใจว่าผู้จัดงานในสถานการณ์โควิดแบบนี้ มีเหตุการณ์ต่างๆก็ทำให้ไม่มีใครจ้างแต่นางก็ไม่หยุดนางก็ล่าสุดนางไปนี่เลยไป ตามสถานที่ต่างๆแล้วก็ได้มีโอกาสไปสักการะสถูปดอยช้างมูบนะครับพอไปถึงตรงนั้นเนี่ยน้องร้องไห้น้ำตาไหล แล้วก็เชื่อว่าเทวดาประจำตัวให้มาสักการะที่นี่และที่สำคัญเนี่ยเธอก็บอกว่าเธอน่ะแอบซุ่มขอลูกนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังคลิปกันดีกว่า
แตกต่างค่ะ เพราะว่าตั้งแต่โควิดไม่ว่าจะเป็นรอบแรกนะคะ ลด 50% ค่ะไม่ห้างเขายังเซลล์ดิฉันก็เซลล์เหมือนกันค่ะ
คือยอมเซลล์เลย
เซลล์ค่ะ เพราะว่าเราก็เข้าใจทุกธุรกิจ ก็ต้องช่วยเหลือกัน ธุรกิจเล็กๆเขายัง5 บาท 10 บาทเขาก็ลด เราก็อยากทำงาน และเราก็คิดว่ายิ่งธุรกิจบันเทิงอ่ะ รายได้ลดลงเยอะมาก การที่ร้านหรือว่าห้างต่างๆ จะจัดงานยิ่งใหญ่ไงมันก็ยากมาก เงินที่จะเอามาลงทุนก็ยาก เราก็ต้องลดให้เขาเพื่อเราก็ช่วยเหลือกันละกันค่ะ ด้วยบรรยากาศด้วยขนลุกมาก แล้วก็รู้สึก ตื่นเต้น แล้วก็แปลกๆ เสร็จแล้วลมเย็นๆมันก็พัด แล้วก็ไม่รู้ว่านิวก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ ก็คือจุดธูปไหว้แล้วก็เสร็จแล้วก็ แป๊บเดียวอ่ะ ไม่เกิน5 วิคือแบบมันเหมือนใจ heart rate เต้นแรงหายใจไม่ทัน แล้วมันก็เย็นแล้วเสร็จแล้วก็ลมก็พัด ลมพัดเสร็จ ฝนก็ตกเนี่ยค่ะ มันก็แบบเป็นความรู้สึกอาจจะเป็นปิติที่แบบอยู่ดีๆเราได้มาตรงนี้อะค่ะ คือจริงๆแล้วทุกคนมีเทวดาเป็นของตัวเอง คือเทวดาที่ให้เราเกิดมาให้เรามีชีวิตอยู่ เขาอาจจะ ปิติที่ว่าออกมารับพรหรือขอบคุณที่ได้โอกาสให้เราอ่ะได้มากราบไหว้ แล้วเราก็ บอกว่าเราอยากจะออก มาพูดกับทุกๆคนว่าที่นี่ดีสวยงามอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอไปตามธรรมเนียมคือแบบก็ นอกจากขอเราก็ต้องทำเองด้วยเนาะแล้วก็แต่ก็ขอค่ะ ขอว่าถ้าได้โอกาสดีก็คือจะมาอีกรอบถึงไม่ได้ก็จะมาแล้วก็จะบอกกล่าวกับทุกๆคนด้วย
เอ
เออเห็นไหม
อเห็นไหมล่ะ
คือเขาบอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวเองก็จะไม่เข้าใจ
ถูก
แล้วสิ่งบางสิ่งเนี่ยมันไม่ได้มีความบังเอิญ
ค่ะ
มันมีความตั้งใจจงเขาเรียกอะไรนะ มันถูกจัดสรรไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
น้องก็บอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยพอไปถึงจุดเนี้ยคืออยากจะลงไปเองเลย
อ๋อ
แล้วลงจริงๆแล้วนางลงไปสักการะอีกจุดหนึ่งนะแต่บังเอิญไปเห็นจุดตรงนั้นแล้วก็ชาวบ้านตรงนั้นเลยเล่าให้ฟังว่าไอ้ตรงนั้นน่ะคืออะไรอะไรยังไงน้องก็เลยแบบแล้วก็บอกว่าคนน่ะจะไปขอลูกที่ตรงนั้นแล้วถ้าขอสำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกลับไป
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อื
เออ
มนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องนิวด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะบอกเลยนะคะว่าอย่างคอนเสิร์ตงานร้องเพลงต่างๆอ่ะคือแบบว่าศิลปินนักร้องเนี่ยคือน่าสงสารที่สุดอ่ะ
อืม อืม อืม
คือออกคอนเสิร์ตไม่ได้ออกอีเวนต์ไม่ได้นะคะ
ใช่
ที่น้องบอกอะพูดถูกนะลด 50% แล้วยังไม่มีงานเลยอ่ะ
ก็มันจัดไม่ได้อ่ะเออ
จัดไม่ได้จริงๆนะคะก็แบบว่าโอ้ยเป็นกำลังใจให้นะคะ